พี่เสือของเราจังหวะนี้ไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ พี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงอ่างปงอ่างเปามาอ่างเปาจะเต็มจอเปล่าอ่างเปาเต็มจอจัง
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผม วันนี้เราจัดกันแบบอุดหัวแล้วผมทุน สามห้าศูนย์ครับผมแต่เราจัดกันเป็นตาละสิบแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับแล้วตอนนี้จะรออะไรกันล่ะ ก็ไปเลยสิครับผมไปอื้อหือ จัดกันไปเลยผมจัดกันไปยาวๆผมตาละสิบครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผม จังหวะนี้ผมพี่เสือของเรายังไงจัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจัดกันไปวายเด้งมาอีกส้มมาอีก สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วจ้า สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วครับผมโอ้โห ไม้นี้นะสุดจัดจัดจัดเต็มเต็มจัดตึงๆไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับผม จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยผมพี่เสือของเราจัดกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ จัดกันมายาวๆเลยผมจังหวะนี้ก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยผมจัดกันไปเรื่อยๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมพี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมใส่สะโพกโยกย้ายโยกย้ายไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้ผมจังหวะนี้ยังไงพวงมณีมายังไงเต็มจอไปแล้วผมจังหวะนี้สองห้าศูนย์คูณสิบไป แล้วนะครับผม สุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดครับผมจังหวะนี้สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าไปแล้วครับผม โอ้โหสี่ร้อยกว่าไปเลยครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดจัดห้าร้อยกว่าก็มาห้าร้อยไปแล้วยังไงหกร้อยไปแล้ว หกร้อยไปแล้วจังหวะนี้สองพันห้าไปแล้ว สองพันห้าไปแล้วนะครับผม สุดจัดจัดครับผมแม่จังหวะนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสี่สิบห้าสิบไปเลยผมจัดไปตาละห้าสิบเลยดีกว่าครับผมเพื่อปลุกความฮึกเหิมครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรอจังหวะนี้ส้มมา สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ ส้มมา สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ ส้มมาอีกยังไงจังหวะนี้พี่เสือของเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจัดกันไปยาวๆโอ้โห สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วจ้า จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงจัดกันมาเรื่อยๆเลยผมจังหวะนี้วายมาหรือเปล่าวายไม่มาผม วายไม่มาแต่พี่เสือของเราจังหวะนี้ไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ พี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงอ่างปงอ่างเปามาอ่างเปาจะเต็มจอเปล่าอ่างเปาเต็มจอจังหวะนี้สี่ร้อยคูณสิบไปแล้วครับผม อ ไม้นี้สุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาผมจังหวะนี้ยังไงไหลกันมายาวๆจังหวะนี้โอ้โหสองพันไปแล้วสองพันสี่พันโอ้โหสองพันหกสองพันเจ็ดสองพันแปดโอ้โหวันนี้พูดผิดพูดถูกอะไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสามพันไปแล้วสามพันไปแล้วจะว่าไงสี่พันไปแล้วครับผม สี่พันไปแล้วนะครับโอ้โหสุดจัดจัดครับผมแม่ จังหวะนี้ผมขออนุญาตขยับไปเลยผมแม่ขออนุญาตขยับไปเลยตาละร้อยไปเลยครับผม ลุยครับผมตาละหนึ่งร้อยไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ จัดกันมายาวๆผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหวายเด้งมาอีกวายเด้งมาอีกค่อนข้างตึงครับผมจังหวะนี้วายเด้งมาโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผมโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาผมจังหวะนี้ อ่างปงอ่างเปามาอีกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสีทองมาเรียกได้ว่าสุดจัดจัดไปเลยผมไม้นี้ สองพันไปแล้วผมสองพันโอ้โห ตึงครับผมตึงครับอย่างนี้โอ้โหขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสองร้อยไปเลยดีครับผมโอ้โหลุยฮะตาละสองร้อยกันไปเลยผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันไปยาวๆเลยผมพี่เสือของเราจังหวะนี้ยังไงหนึ่งพันมาผมหนึ่งพันจุดศูนย์ศูนย์แล้วพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้วผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆพวงมณีมาพวงมณีมาจังหวะนี้พวงมณีกับวายมาอีกครับผมจังหวะนี้พวงมณีมาเต็มจอ ห้าพันคูณสิบไป แล้วนะครับผม สุดจัดจัดกันไปเลยนะครับโอ้โหไม้นี้ หกพัน ไปแล้ว หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หรือเปล่า แปดพัน ไปแล้วครับผมโอ้โหไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยครับผมจัดกันมายาวๆเลยครับผมโอ้โห ไม้นี้ดิ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงห้าหมื่นไป แล้วนะครับผม จัดมาห้าหมื่นครับผมแล้ววันนี้พี่เสือเราก็จัดมา ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ผมก็ต้องขอตัวเนี่ยลาไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ